สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม อย่าลืมในส่วนของตัวคอร์สเรียนข่าวสารออนไลน์นะครับ ตัวนี้ใครเทรดแล้วเจอข่าวเยอะยังไม่เข้าใจข่าวสารนะครับ ผมว่ามีผลกระทบต่อตัวกราฟและการเทรดทองคำอย่างไร ขออนุญาตนะครับ แอดไลน์มาคุยกับกระผมได้เลยครับผมเป็นคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับ ร่วมฉลอง สิบ ปี แห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ครับ ท่านใดสนใจโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกมากนะครับ ก็ขอเรียนเชิญที่ Things Market ได้เลยครับผม นักลงทุนครับสำหรับในค่ำคืนนี้เรายังเหลืออีกสองอีเวนต์สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์รวมถึงในส่วนของการแถลงการของคุณเจอโรม พาวเวลซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับผมในส่วนของช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงตีหนึ่งนะครับถัดจากนั้นครึ่งชั่วโมงก็จะเป็นการแถลงการครับผมซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตลาดนะครับค่อนข้างที่จะ price in กับข่าวที่ว่าเฟดน่าจะยังคงดอกเบี้ยนะครับในระดับเท่าเดิมไปก่อนนะครับซึ่งก็คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวนโยบายทางการเงินเนี่ยน่าจะคงที่เหมือนกันครับแต่ก็ยังต้องรอนะครับในส่วนของตัวความคืบหน้าว่าคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นี้หรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีการนะครับผมปล่อย forward guidance ออกมาตัวใหม่นะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวตลาดเนี่ยเขาคาดหวังแบบนี้ครับว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยนะครับอาจจะมีการส่งสัญญาณว่าจะให้การช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการกู้เงินเนี่ยจากของเดิมนะครับที่จะสิ้นสิ้นสุดในเดือนกันยายนนี้เนี่ยน่าจะยาวไปถึงสิ้นปีเลยครับผมก็เป็นมาตรการการช่วยเหลือตัวหนึ่งอีกในส่วนของตัวหนึ่งนะครับนักลงทุนครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว yield curve control ครับตัวนี้เนี่ยคือตลาดเนี่ยคุยกันมานานมากแล้วแต่ว่าทางเฟดบอกว่าก็ยังไม่ได้มีการที่จะต้องออกมาประกาศใช้จริงๆแต่ก็จับตาดูคืนนี้ดีๆนะครับเพราะว่า yield curve control เนี่ยคืออะไรครับมันคือ การนะครับผมใช้นโยบายควบคุมเส้นผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลครับผมคือจะให้ผลตอบแทนเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผลตอบแทนมันอยู่ในระดับต่ำครับทางเฟดเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์ในกรณีที่ว่าไม่จำเป็นต้องเข้าไปเพิ่มการซื้อสินทรัพย์ที่มากเกินควรครับผมทีนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องมาจับตาดูแล้วนะว่าจะช่วยตรงนี้หรือเปล่าเพราะถ้าหากมีเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆนะครับที่เฟดอยากจะกดในส่วนของตัวดอกเบี้ยพันธบัตรลงแบบนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลลบต่อตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะครับแล้วก็หนุนให้กับบรรดาคู่สกุลเงินครับผมขณะปัจจุบันเนี่ยตัวของราคาทองคำนะครับรวมถึงตัว ยู เอส ดอลลาร์ราคาของสกุลเงิน อี ยู อาร์ เนี่ยภาพรวมยังค่อนข้างทรงตัวนะครับแต่วันนี้ก็ยูโรก็ถือว่ามีการปรับตัวลดลงมาเหมือนกันสกุลเงินปอนด์เนี่ยค่อนข้างแข็งเลยนะครับนักลงทุนครับยืนหนึ่งอยู่ที่หน้าตารางเลยนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ว่าเป็นตัวข่าวอะไรนะครับ ในส่วนของตัว จี บี พี ยู เอส Dollar นะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวสำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street News นะครับมีการรายงานบอกว่าได้รับแรงหนุนจากการอ่อนตัวของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับผมแสดงว่าจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่เหตุผลนี้ก็ได้นะครับผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ บี โอ อี มากกว่าวันนี้เนี่ยที่ท่านหนึ่งเขาได้ออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในส่วนของตัวภาคธุรกิจแล้วก็ภาคของอสังหาริมทรัพย์ครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีเหมือนกันแต่ถามว่าวันนี้ทำไมออสเตรเลียอยู่หน้าตารางและทำไมนิวซีแลนด์ไปอยู่ท้ายตารางคือจริงๆก็ไม่ได้มีข่าวอะไรแจ้งเข้ามามากมายนะครับถ้าที่ดูในส่วนของทาง Forex Life ล่าสุดเลยครับยังยังไม่มีประเด็นหลักๆแจ้งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวปัญหาจีนและสหรัฐนะครับเดี๋ยวท้ายที่สุดเนี่ยตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะครับน่าจะกลับไปอยู่ในทิศทางเดียวกันได้ครับผมเอาละครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวภาคค่ำทั้งหมดนะครับขอบพระคุณครับ อย่าลืมนะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวบริการ Signal นะครับท่านใดสนใจ Signal จากข่าวสารนะครับสกุลเงินทองคำดัชนีหุ้นรวมถึงราคาน้ำมันก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับแอดไลน์มาคุยกันครับขอบคุณครับ